สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่อง บิวเวอร์ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ศึกใหญ่ซัมเมอร์นี้เสือใต้และผีแดงเตรียมล่าตัวมูอานี่มาร่วมทีม รายงานจากฝรั่งเศสเผยว่าบาเยิร์น มิวนิคและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางตัวร็องดาน โกโล มูอานี่เป็นเป้าหมายลำดับแรก ซึ่งทั้งสองทีมพร้อมแข่งขันอย่างดุเดือดในหน้าร้อนนี้ ช่วงที่ผ่านมามีรายงานระบุว่าเสือใต้วางตัวมูอานี่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับตำแหน่งกองหน้ารายใหม่ของสโมสร และมีรายงานเช่นกันว่ามีการหารือตัวแทนนักเตะไปบางส่วนแล้ว ล่าสุด อาร์ เอ็ม แซด จากสื่อฝรั่งเศสระบุว่าบาเยิร์น มิวนิคและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางตัวมูอานี่ของไอทับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นเป้าหมายลำดับแรกเหมือนกันในหน้าร้อนนี้ อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญคงหนีไปไม่พ้น อินทรีแดงดำปักป้ายค่าตัวกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปี ไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งเป็นความชัดเจนที่ส่งออกมาจากแฟรงก์เฟิร์ต กระนั้นทั้งเสือใต้และปีศาจแดงกำลังจะเตรียมขยับตัวในเร็วๆนี้ โดยเชื่อว่าทั้งสองทีมพร้อมยื่นข้อเสนอแรกให้กับอินทรีแดงดำพิจารณาหลังจากมีการหารือกับตัวแทนไปพอสมควรเพื่อสอบถามสถานการณ์และปัจจัยต่างๆ และทางด้าน เป เอส เซ ที่มีข่าวกับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกัน กระนั้นในรายงานสื่อแดนน้ำหอมระบุว่าสถานการณ์ของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงห่างไกลจากสองทีมข้างต้นอย่างบาเยิร์น มิวนิคและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พอสมควรครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีคู่แข่งเพื่อจะแย่งชิงตัวมูอานี่นะครับอย่างบาเยิร์น มิวนิคและทางด้านอินทรีแดงดำนะครับปักป้ายราคาค่าตัวของมูอานี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ